ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มกับพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 67 ลาวพัฒนาออก 508 644 ครับเลขล่างก็ออก 86 เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง นี่นะครับวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 ครับปู่เพิ่นไปเน้นในที่5เนาะพี่น้องเนาะ ครับมา 4 4 4 พี่น้องเต็มเต็มเลย 6 4 4 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโศกไผมันพอเตรียมก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พอเตรียมก็สิพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ อ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันจันทร์ ครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง 4กับ เอาแต่ว่างวดนี้ปูคือบ่เน้นให้เนาะพี่น้องเนาะ สงสัยงวดที่ผ่านมาเน้นผิดเลยบ่งวดนี้บ่เน้นให้พี่น้อง ครับมี4หลัก4 40 42 46 48นะครับ ครับหลักหาพี่น้อง 50 52 56 58นะครับ ครับงวดนี้ปูนบ่ได้เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ เอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ เพราะว่าปูเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นเน้นบ่ถูก ครับงวดนี้ก็เลยบ่เน้นให้ นะครับ เอามักหลัก4ก็40 42 46 48เนาะพี่น้องเนาะ ครับหลักห้าก็มี50 52 56 58นะครับ เอาคอยเข้าคอยแตกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องบานี้ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 นะครับ แต่ว่าปูนบนเน้นให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มี 40 42 46 48 50 52 56 58เอาฉะนั้นแล้วมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยให้แตกปังๆอีกครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ เอามาเตรียมกันใจเบิ้งนะครับเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ปู่โคราชนะครับ นี่นะครับลาวพัฒนา 23 กย 67 บนล่าง 4 กับ 5 ชัดเจนพี่น้องเนาะ 40 42 46 48 50 52 56 58นะครับ สูตรใหม่เอกลักษณ์ปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับมาให้พ่อแต้มครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับคือพ่อแต้มมานะพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญในพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม